เอาครับผมแมตช์สุดท้าย ออกได้ไปทางริมเส้นทางซ้ายครับผม เปิดเข้ามาติด โอ้โหยิงครับจังหวะนี้ ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับผม ก็ยังศูนย์ศูนย์ จากที่โดนมาหลายนัดนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะโดนอีก โยนมาครับ อือหือ เปิดไปครับบนริมเส้น ยาวไปครับผม ได้ครับ เปิดให้เพื่อนครับผมริมเส้น เปิดเข้ามาครับผม โอ้โหเลยจังหวะนี้เลยผลิตโชค อยู่นอก เขตกล้องครับประมาณนี้ ครับผมยังฉบได้อยู่ ยิงครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โห เบอร์เจ็ดผลิตโชคยิงครับผมโอ้โห ได้เฉย งงดิงงดิครับผม จังหวะนี้ เป็นลูกฟรีคิกของหอวังครับผมจังหวะนี้ ก็ถ่ายนอกตะข่ายมาตั้งนานไอ้ถ่ายหลังตะข่ายตั้งนานแล้วผมแต่สุดท้ายเข้ามาในตะข่าย
ดูอ้วนดูอ้วน
เอาครับผมตั้งป้อมยิงครับผม ยิงครับจังหวะนี้ ข้ามคานไปไกลครับผม ครับผม ออกแล้วครับ รอดักครับผมรอดัก
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ หอวังปทุมขอเปลี่ยนตัวเรียกชื่อเลย
ออกตัวแล้วครับผมเบอร์เจ็ดออกมาเบอร์เก้าเข้าครับจังหวะนี้
ออกนี่ก็ได้กายจ็อกมา
เบอร์สิบเก้าออกครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนออกนอกสนามก่อนครับ
เบอร์สิบสองเข้าครับผม โอเคครับผม
สนามสองน่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นเลยมั้งครับรถเอเชีย เสื้อ
ไปครับผมพลิกไปแล้วครับจังหวะนี้
สีเหลืองนะครับกับ
จ่ายมาครับผม
ทางด้านของ
โอ้โห จุดโทษครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ให้ครับผม ไม่ให้ครับผมจังหวะนี้ไม่ได้จุดโทษสวนกลับครับผม โอ้โหต้องเคลียร์ออกครับผมดีมากลูกดีมาก อืม เป็นลูกทุ่มครับผม
เดี๋ยวครับนักเรียนมีผู้เล่นเจ็บนะครับ
จังหวะเมื่อกี้ ดังฟึดครับผมไม่ได้ลูกจุดโทษ
มีอะไรเดินคุยกัน
เล่นแล้วครับผมทุ่มแล้วครับ ไปเปิดแล้วครับผม โอ้โห ลูกนี้โดนใบเหลืองครับผม เป็นลูกฟรีคิก อีกรอบหนึ่งครับ ไม่สดครับผม ถ่ายธรรมดา เมื่อกี้ถ่ายอยู่ข้างนอกตั้งนาน ไม่รู้ว่าเข้ามาถ่ายไหนได้ ไม่ไม่น่าจะส่งให้ดูเราดูแล้วนะแต่ละนัดก็แต่ละแต่ละนัดเดี๋ยวส่งนัดสุดท้ายดูอีกนัดเดียวพอละ ครับผมเป็นลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ เดินเร็วเดินสุดรอเดินอ่าดีมากครับ เป่าครับเปิดครับลุ้นครับผมหลอกจังหวะนี้ ไปครับผม ไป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  เบียดเบียดเซตเซต ไปครับผมซ้ายโอ้โห ต้องเคลียร์ครับผม จังหวะนี้วิ่งไปครับผม โอ้โหจ่ายเพื่อนครับผม เบอร์สามจะบังเบอร์สามเบอร์สาม ยิงครับผม ยิงครับผม โอ้โห เบอร์สามเบอร์สามลงกันเบอร์สาม เอ้ย เอ้ย โค้งไปครับผมโค้งไปได้ครับผม ลากไปต้องเปิดจังหวะนี้ต้องเปิด สวยทำหน้าที่ตัวเองแล้วดีมากยิง โอ้โห ยิงครับผมโอ้โหปล่อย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 ครับผม
ตะคิวถามหาเลย
เบอร์เจ็ดยิงสุดยอด โอ้โหลูกต้มเหลืองสุดยอดเลยทุ่มมาเล่นใหม่ครับผมจังหวะนี้ เปิดเข้าไปครับโอ้โหสกัดออกไปได้จังหวะนี้เกือบผ่านให้ถึงเพื่อนนะครับผม
ศูนย์หนึ่งศูนย์กันนะ
หนึ่งศูนย์อยู่ดิ
เราสู้เรายังไง
อืมเอาอยู่นะคือสุดท้ายไม่เอาไม่ได้นะต้องเอาที่แปดนะ
ผมว่าไอ้บางจะใบแดงมั้ง แมตช์แรกก็ เหลืองแล้วแมตช์สองเตะออกแมตช์สามเตะเหลือแต่ใบแดงแล้วนะ
ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้
จริงๆบางผมว่ามันจะใบแดงว่ะ เขาเขาเลยอะนั่น ความพยายามมีแต่โง่เขาเต็มกระบาลเลย จับทุกดอก
หอวังเป็นได้ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ เปิดเข้าไปลุ้นด้านใน โยนยาวเข้ามาครับผม สกัดออกไปได้ครับผม ปื้มบอกบอกเพื่อนบอกไปเพื่อนปื้ม
แชมป์
บอกแชมป์ แชมป์แชมป์ ครับผมเปลี่ยนตัวครับผมยกกระบะเลยครับผมชุดนี้ <laughs> เพื่อนลงไปเพื่อนอวยพรในหัวค่ำเลยครับโอ้ ลงไปเพื่อนก็เรียกชื่อจริงกันแล้วครับ อืม
ปั้น โอ้ซื้อรองเท้าเมสซี่เจจะเล่นบอลนี่ ไม่เหมือนเมสซี่บังเลยนะ
โยนแล้วเด็กๆหลบเร็วลูก ไปครับผมไปได้ครับผมจ่ายเพื่อนครับผมจังหวะนี้เล่นกลาง จ่ายเพื่อนตรงกลางครับผมจ่ายออกไป จ่ายเพื่อนอีกทีวิ่งไปครับผมเบอร์สิบสอง โยกซ้ายหลบโอ้โหหลบมาได้เปิด ไม่เปิดครับผมโยนมาให้เพื่อน
เป็นไรนี่ โอ้ เอายังไงเอา ไม่เปิดด้วย
ไม่เปิดครับผมจ่ายเพื่อนเปิดเข้ามาครับผมจังหวะนี้ โอ้ย
หาคนหนึ่งหาคนหนึ่ง
โอ้ เฮ้ยต่อให้อีกเหลือสิบคนครับผมโอ้โหนี่น้ำใจสุดยอดครับสีเหลืองโอ้โห
ไม่ใช่หรอกครับที่บ้านเล่นโง่
<laughs> หืมกระจายไม่น่าพูดครับจังหวะนี้ยิงครับผมโอ้โหฮาบอลเล่ อืมโดนปลายเท้าไม่เต็มครับผม
ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งยิงใช่ไหม
เคลียร์ออกไปได้ครับ
เอาเหรอ
โอ้
กึ่งยิงกึ่งผ่านเหรอ
ไอ้ ไอ้ชุดที่อุ่นเครื่องเมื่อวาน quarter สุดท้ายแม่งเขาเข้าชิงหมดเลยเราเราชิงที่ที่บวย
ครับผมเป็นจังหวะ
กาโซเซีย
โยนโยนเข้าไปครับผม เคลียร์ออกมาได้ครับผมเคลียร์อย่างเดียวครับผม
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เข้านะ
ส่งครับผมต้องส่งสวย
ชุดสี่แปดเมื่อวานเนี่ยชุด
จ่าย ยิงครับผมลูกนี้สวยโอ้โห สุดๆครับผมลูกนี้เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผมโอ้โหเบอร์สี่ครับผม โอ้โห เบอร์สี่เบอร์สี่วิ่งมารายงานตัวหน่อยนะเบอร์สี่สุดยอดครับ โอ้โหยิงเข้าครับสวยงามมาก
ฉะนั้น คุณได้อันดับเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คุณนำดาวซันโวก็ยังได้ถ้วยอยู่นะครับ
โอ้โหคึกครับผมเบอร์สี่คึก คึกคึกครับผมคึกนะครับ
ดาวซันโวไม่เกี่ยวกับอันดับนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวตอน
ได้บอลเนี่ยครับผม
ประกาศนะครับ
โอ้โห
ถ้ามีใครสงสัยเรื่องจำนวนที่เรายิงประตูมา
ต้องจ่าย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 
ชี้แจงได้นะครับจำนวนที่เรายิงประตู นะครับเพราะว่าบางทีผู้ตัดสินอาจจะใส่เบอร์ผิดหรือเปล่า
โอ้โห
เคยมีนะครับ
โอ้โหสวยครับผมล็อกจังหวะนี้โอ้โห
มา
จ่ายเพื่อนเพื่อนสวยงามครับ
สอบถามได้นะครับมาสอบถามได้
เปิดครับสวย อือโดนสกัดออกมาครับจังหวะนี้ ฟาวกรรมการให้
ออฟไซด์นะครับ
ฟาวฟาว
ฟาวหรือออฟไซด์ดูดีฟาวใช่ไหมครับผู้ตัดสินสลัดอย่างนี้
อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถ ฟาวฟาวฟาว
ฟาวนะครับฟาวฟาวฟาว
โดนยาวครับจังหวะนี้ โอ้โห
เอาแล้วครับเตรียมพัดไข่แตกไหมครับ
โอ้ ยเคี่ยวมา
รถเอเชียเสื้อเหลืองนะครับรถเอเชีย เจอกับสามโคกทีม เอนะครับ
จ่ายให้ยังไม่ล้ำนะครับผมต้องลงมา
สามโคกทีมเอ
ป้องกันประตูครับผม
ก็คุ้มนะครับวันนี้เล่นกันตั้งแต่บ่ายโมง
สวย
เด็กๆหลายคนก็
เอ้ยจ่ายใครก็งงเพื่อนงงครับผม
มีตะคริวขึ้นเหมือนกันนะครับ
โอ้จ่ายดักก็ได้
เอาจ่ายไม่ดี หอวังปทุม ของโค้ชสังครับ
โอ้ติดครับผม
เป็นทีมร่วมมือเงินกับเตรียมพัฒน์ปทุมนะครับ แล้วก็มีสามโคกปทุมอีก
ชุดนี้ตัวจริงเลยใช่ไหมเนี่ยที่ลงมา ครับเปิม เนี่ย เพราะว่าไอ้ไอ้เด็กสองคนที่มันนั่งอยู่ในรถมันก็ลงมาเล่นแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นดิวครับหมายเลขสี่เพื่อเรียกดิวดิว
ไปครับผมชาเบอร์สี่ โอ้โห เอาได้อยู่ครับผม โอ้โห
ดิวยิงได้ไหม
โอ้โห โอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับผม
โอ้ย
ไม่ได้ประตูลูกนี้ ชุดนี้ชุดจริงนะเนี่ย เนี่ยชุดนี้ เออ ไม่ใช่ก็เห็นไอ้คนนี้สี่แปดเมื่อวานนั่งพักแล้วเพิ่งลงมา ได้ลูกเตะมุมครับ หอวัง เบอร์สี่ชูไม้ชูมืออีกแล้วครับผมชอบติดใจครับผมเบอร์สี่ โยนยาวครับจังหวะนี้ โอ้ยเข้าข้างตะข่ายครับผม
เมื่อวานเกี่ยวบอลเลย เก็บไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็ยิงกลาง
ไม่ยอมได้บอลก็เสีย
โยนยาวครับจังหวะนี้ เอาบอลลงสวย ลากไปครับผมดึงด้วย
เฮ้ยอย่า
โอ้ ออฟไซด์ออฟไซด์จานโอ้โห กล้องขึ้นชัดเจนมาก โอ้ จะโยนแล้วครับ โยนยาวมาครับโก จับบอลสวย
มันไม่ฉีด
อือหือ สวยงามครับ โอ้โหหลอกโอ้โหหลอกสองชั้นจังหวะนี้ จ่ายหลุดครับผมไม่ล้ำหน้าด้วยครับผม
อะไรวิ่งรอก็อยู่
หลอกสวยครับผม โอ้โห จ่ายไปครับผมตรงกลาง ยิงครับผมจังหวะนี้โอ้โหโกพุ่งปัดครับผม โอ้โหบินสวยครับจังหวะนี้ อืมเซฟไปได้ ยังไม่ออกครับผมยังไม่จบ
ใช่มันเอากูได้ขาเนี่ย
เอาส่งตัดหน้าประตูตัวเองด้วย โอ้โหปี๊ดจัด ยังได้อยู่สีเหลืองครับหอวัง มองแล้วยิงครับผม โอ้โหเต็มตาข่ายครับผมตาข่ายด้านหลังนะครับ เรียบร้อย เล่นเร็วครับผม ประตูตามอยู่ต้องต้องสู้เลยครับ
แต่การมีแรงเดินป่าวะ
นอนเล่นเกมตัวเงาข้าวปลาไม่กิน
ไม่มีแรงเดินป่ะเนี่ย
ครับผม โยนจังหวะนี้ โอ้โหจิ้มออกไปครับผมยังยังยังไวครับผมโอ้โหผิวจ่ายเพื่อน สวย โอ้โห สวย แต่จังหวะหนึ่งครับผมเอาดึงออกมาจังหวะนี้ ให้เบอร์สิบอีกครับผม โยนครับผมตัดสวย
นี่ไงตอนมันยิงจุดโทษมันก็ยิงปั่น
โอ้โหหลอกหลอกและยิงครับผมอืม เบอร์สี่ครับผมยิงไม่ยิงให้ส่งให้เพื่อนครับผมจับทิ้งหลอกทางซ้ายยิงครับผมติด โอ้โหติดคุกคิวคิกครับผมบอลเขี่ยวไปได้ครับผม อืม
ไอ้นี่ตะละนองกองแกง
โอ้โหหลอกเพื่อนนี้สวยจ่ายเข้ามากลางครับ ยิงครับผมโอ้โห รู้สึก ผู้เล่นจะคึกเหิมมากครับเกมนี้ เปลี่ยนตัวครับผม สุดยอดครับ
หมุนจนจะละเอียดแล้วเนี่ยหมุน ออกมาแล้วก็อยากลงเวลาลงไปก็ทำไม่ค่อยได้
ครับผม ส่งคืนกลางครับ
ตั้งตั้งถอยมาหน่อย เดี๋ยวบอล ผิดพลาดมาห้าสิบ
ยิงไว้ก่อนบังทีก่อนดิ ต้องเรา
เงยหน้าขึ้นบนหน่อยหนูเอ้ย ฟองเป็นไรเนี่ยวิ่งนั่ง
จะเป็นตะคริวตามขาแล้ว
ไปครับผมจ่ายไปฝั่งนู้นครับผมออกซ้าย
ไอเราฉีกไปดิให้แล้วก็ยืนเหนือแบบนี้
เบอร์ยี่สิบสามครับผม จ่ายโอ้โหติด โอ้โห ติดแต่เก่าครับผมจะหลุดไปทำฟาวไปก่อนครับผมสวย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนกู
เล่นเร็วครับผมโยนยาวครับจังหวะนี้ โอ้โหโยนอย่างนี้เพื่อนร้องครับผม
ให้เลยดิ
สวยครับผมไหลมาตามช่องครับผม
ได้แต่บอล
หลังเข้าห้ามึง
เอื้อเอื้อดูแข็งจัดอะ
เอาหลอกครับผม
ตัวจัดงานเลยตัวเนี้ย
สวย
เมสซี่ด้า
อู้ยิงครับผมโอ้โห ยิงปุ๊บเพื่อนสายกันหน้าทั้งทีมครับจังหวะนี้โอ
เฮ้ยจะยิงก็ยิงจะเปิดก็เปิดอย่าเตะทิ้งสิ
้ จังนี้บีบครับผมบีบตั้งต้น
เดี๋ยวจบแมตช์นี้มีทีมต่อใช่ไหม
โยนยาวครับ
ก็เดี๋ยวยืดมุมนี้ก็ได้ ตะข่ายตรงกลาง
อุ้ย
ถอดรองเท้าถุงเท้าเลย
สวยครับหลุดครับผม โอ้โห เอ้ายังเหลือเบอร์สี่ยิงครับผมเต็มข้อ โอ้ยยิงเช็ดเสาครับผม โอ้โห โยนไหมครับผม กุกกิกกันอยู่ข้างสนามครับผม โอ้กระแทก โอ้ยได้บอลนี่ครับผมไปครับ หลอกด้วยครับผม โอ้ยังได้อยู่ครับผม โอ้หลุดไปเดียงเดียวเดียว
นี้เราได้ รายชื่อผู้ที่ทำประตูได้สามประตูนะค้รับ
โอ้โหกระชากอีกครับผม โอ เรียบร้อย
ล้านช็อต ล้านช็อตล้านช็อต
สามประตู เอ่อ
เอาครับ
ได้ไหมอีกสามลูกเองน้อง
จ่ายคืนหลังครับจังหวะนี้ มองเพื่อนเรียกเพื่อนเรียก โอ้โห นิดเดียวครับผมติดยาวครับ โอ้โหสะกิดได้อยู่ครับจังหวะนี้ไม่ล้ำ
อากาศแดดร่มลมตก สนามเราตอนเย็นๆนี้น่านั่งมาก
โอ้โห
ดูที่ว่าเตรียมพัด เตรียมพัดจะตีไข่แตกไหมครับ
โอ้โหไหลยาว
มาที่แลมโบ้ แลมโบ้ให้บอลดีครับ เล่นดีแล้วก็ปากดีด้วยครับแลมโบ้
โอ้โหหลุดครับจังหวะนี้
เอาละครับ เตรียมพัดปทุม สนามหญ้าพัทลัมนะครับ ไม่ล้ำ
ยิงโอ้โห
ยิงบ้างนะครับ ที่หนึ่งสาย A ก็คือคลองโคนพบกับปทุมคงคาที่หนึ่งสาย B มาสนามหนึ่งเลยนะครับ ส่วนชิงอันดับสาม ที เอส บี United ที่สองสาย B ไอ้ที่สองสาย A พบ โรงเรียนสามโคกปทุมธานี B ที่สองสาย
โยนยาวครับจังหวะนี้
B นะครับ
หลุดครับโอ้โห
เฮ้ย
ดิว แม่ดิวหมายเลขสี่
จ่ายครับผม
ไหลออกทางซ้าย
ต้องล็อกเข้าซ้ายครับต้องล็อกเข้าซ้าย
ยิงครับผมจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผม
ก็สนามสองฝากอาจารย์รังสิตด้วยนะครับ
หมดเวลาครับผมโอ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับขอ้เสียงตบมือและขอขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี
สี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
โดยโค้ชตี โค้ชก้องนะครับขอขอบคุณ
แล้วก็เรียนหอวังนะครับผม
โรงเรียนหอวังปทุมธานี โดย